สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk นะคะ คลิปนี้นะคะ นุ่นก็จะมาบอกวิธีการแชร์หน้าจอ iPad เข้าไปในไลฟ์สดนะ ในขณะที่เขียน iPad เนี่ยก็จะเห็นหน้าของเราด้วยเช่นกันนะคนที่จะใช้วิธีการนี้นะคะ คือคนที่มี MacBook แล้วก็ iPad ด้วยเนาะ step ที่หนึ่งนะคะ คือการที่เราอ่ะเสียบอันเนี้ยเข้าไปใน iPad นะ คือต่อสายแจ็คที่มีแบบที่ชาร์จแบตอะเข้าไปนะคะ กับคอมแล้วก็ iPad ของเราเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ไปกดแบบเหมือนอนุญาตอะไรประมาณนี้เนาะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการที่เราเข้าไปใน Music นะ ตัว M เนี่ย แล้วก็ไปดูนะคะว่าเรามี iPad ของเราเชื่อมอยู่หรือยัง ถ้าเชื่อมแบบนี้แล้วนะคะ แสดงว่าโอเค
ถ้าสมมติว่ามันยังไม่เชื่อมเราก็แค่ดึงสายชาร์จแบตออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ดู แล้วมันก็จะเชื่อมเองไม่ต้องตกใจนะคะ
ขั้นตอนที่สามนะคะ คือการเข้าไปในแอป Quick Time Player คืออันนี้เลย คลิกเข้าไปปุ๊บ เข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้มีหน้าจออะไรขึ้น เราไปที่คำว่าไฟล์นะ แล้วก็ไปที่ New Movie Recording นะคะ New Movie Recording อันแรกนี้เลย กดเข้าไปปุ๊บ ตอนแรกที่เรากดเข้าไปเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นหน้าเราแบบนี้ แต่เราอ่ะจะมาดูตรงนี้นะคะ ข้างๆปุ่มสีแดงทางขวามือ แล้วก็กดตรงนี้เข้าไป แล้วก็ไปที่ iPad นะคะ iPad ของเรา ตึ๊ก แค่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ iPad ของเราในการสอนได้ ไม่ว่าเราจะเปิดแอปไหนนะ เราก็สามารถใช้ iPad เขียนได้เหมือนที่เราแบบใช้ปกติเลย สมมุติว่าถ้าเราอยากจะสอนใช่ไหมสอนวิธีการใช้แอปต่างๆ หรือว่าสอนวิธีการแต่งรูปอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถแบบเข้าไปที่แอปปกติได้เลย มันจะมีสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือการเชื่อม iPad ส่วนที่สองเนี่ยก็คือการที่เราอะไปใช้ OBS ในการไลฟ์สดนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือเราอะแค่เอา Display Capture อะคือเหมือนหน้าจอคอมของเราเนี่ยแหละ แต่หน้าจอคอมของเราเราก็เปิดที่มันเป็น iPad ของเราเนี่ย แล้วก็สามารถไลฟ์สดให้มันเห็นหน้าเรานะคะ แบบนี้ แล้วก็มีหน้าจอ iPad ด้วยตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้วิธีการใช้ OBS Live สดใน Facebook นะ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปในลิงก์ที่นุ่นแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ก็นุ่นจะสอนตั้งแต่แรกยันจบเลยตั้งแต่ดาวน์โหลดแอปเลยนะคะ แล้วก็มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดแอปในนั้นด้วยเนาะ วิธีการแชร์หน้าจอ iPad ลงในไลฟ์สดนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ จริงๆ สามารถปรับใช้ได้หลายอย่างมากๆเลยเนาะสำหรับใครที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ครูสอนเอ่อการเงินอะไรต่างๆนะคะ ได้หมดเลย แล้วก็อาจจะแบบแนววาดรูปก็ได้เช่นกันเนาะ คลิปหน้านะคะก็จะเป็นคลิปแชร์หน้าจอ iPad ลงใน Windows นะ เออ แชร์หน้าจอ iPad ลงใน Windows นะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนุ่นไว้ได้ที่ YouTube Araya Psk นี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ฝากไว้เท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย